นั่นเพียมันอยู่ผีเขียด
สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนเมื่อนี้พากันมาน้องเพิ่นมา เอาโอ้ผู้เขียดปะเนาะเนาะเขียดมุกเอาปะนี่ นี่
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
เอาจักแล้วผู้เขียดป๊าบ ดูดู มันเขียดอยู่ไสล่ะเต้นดงๆนี่ไปไสล่ะ โอ้เขียดตะหน้า เออเขียดตะโม ไปใส่บุเต้นดงๆแล้วนี่ ตัวบักเยอะนี่เขียดพี่น้อง ที่ใต้กบใต้เขียดก็ได้อันนี้ผ้ามากันมาเอาปลาข่อน มันสิมือนกก็สิกินเบิด สาวไทบ้านจับได้แต่มังแรงมาเลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงงัวให้นาเบิ่งงัวเอางัวเขาคอกันน่ะเพียงดูนกกินจนเบิดปุ่นล่ะ ปุ่นล่ะห้อยนกกินจนเบิดตรงนี้ เสียดายบ่ล่ะ
อันนี้กับบกแล้วนี่บ่มีแล้วนี่
พูนอยู่เทิงพุ่น มันบ่อนอยู่นี่มันกลางคืนมันบ่บ่อนอุ้ยตาย ก็เลยสิ
เย้ย แมงมุม
โอ้ยงู
ปล่อยขา
งูงูป่าหน่อย
อยู่ไส
ไปดินี่
ไปไสป้า
งูป่าหน่อยไปแล้ว
เอ้ยนั่นล่ะแนวย่าน
โอ้ยตัวนี้หน่อยนึง
มีบ่นำบ่นี่
บ่กัดดอก
โอ้ยมันตัวน้อยแท้
บุล่ะ เอากับปลาซิ่วหน่อยเนาะ ยังปลาซิ่วหน่อยปลาซิ่วใหญ่ก็มีอยู่พี่ ผสมกันทั้งแง่ทั้งหน่อยโอ้เขียดหลายไปพุ่นล่ะพี่น้อง พุ่นล่ะต้นดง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 อยู่ มึงดูพุ่นล่ะเห็นบ่พวกเจ้าเห็นเขียดบ่ พุ่นล่ะ เขียดพุ่นล่ะเอ้าลืมเหล็กปลาพันบ่มากเลยไปเห็นบ่เนี่ยเพิ่นสิถามดิ <laughs> สิถามหาอีคิดบอกดิเพีย
บ่มีบ่ล่ะป้าหนูคือบ่ได้เอาถุงนั่นมา
มีนี่ตักกันไหม ฮะ
หนูคือบ่ได้เอาถุงมือมา
หอบรถแล้วคุยรถแล้ว
ย่านนั่นแหล้ว
มันบ่มีบ่บ่มีนี่บ่มีป่านี่เห็นบ่ห้อยป่ามันเมินบ่ล่ะ
ลูกย่านงู
เมินมันบ่มีดอกงู มันไปแล้วนี่ เวลาป่าบ่ล่ะบ่ล่ะหัวหัวมันลอยตุปองอยู่เอานี่ตัก บ่มีแล้วบ่ต้องลงดอกตักเอา
เดี๋ยว
หอยได้หลายดินี่ ก็นี่ได้ห้อยเมินบ่เห็นบ่งมหาป่าก็สิเหลืออยู่ดอกมั้งปลาคอตัวนึงไปปล่อยลงสาล่ะ
เอ้ามันมีปลาเค็งหน่อย
เอาเห็นบ่ เออได้หมกไปเด้นั่น มึงพี่น้อง
เอาไม่หอดหอยน่ะ
นี่นี่แหละเพิ่นมาเต็มคู่ไก่โม่กุ้งก็มี ก็ได้หมกอยู่เด้
โอ้มันตัวน้อย
น้อยมันก็ได้หมกอยู่ซ่อนดีๆอยู่เพียมึงดูน่ะ
บ่ได้นั่นเลยตอนนี้บ่ได้อัน
ฮะ
ใส่ขี้
ใส่ไปโหลดมุกเลยมุกใส่เป็นผักกระแยงอยู่บ้านน่ะมีผักกระแยง
บ่ได้เด็ดหัวเลย
ผู้ชายไปสอบเกิบหรอวะ
เออ
ดิเพีย
บ่มีอีหลีตัว
บ่สิมีหยัง
มาลุยคักแล้วบ่
เอากับปูเห็นบ่มือนตุลุยตุลุยพุ่นน่ะห้อยมือนตัวรองเท้าเปียก
เก็บเอาหอยกัน
มามึงแรงเอา มุกใส่กันกับเอาโหลด จกเข้าไปข้างในน่ะมันแอบอยู่ในน่ะ
เอ้ย
เห็นบ่แม่นบ่
ได้ปูไปตำใส่บักต้องบักต้องนั่นน่ะเซ็ตกู
<laughs>
ตำกินผู้เดียวแซ่บๆกินน้ำอยู่บ่ <laughs> มืออื่นมืออื่น
คือว่าจังซั่น
ตำกินผู้เดียวแซ่บๆเด้
อยู่บ้านก็มีปูดองหักปูสุกที่บนปูดิบ
เอาปูดิบเนี่ย
เหรอ บ่กล้ากินดิบเพราะอะไร
บ่บ่ต้องใส่หลายใส่จักโตนี่ล่ะ
เอาเหรอ นี่นะคือบ่ตักในผลหัวมันตัวใหญ่อยู่แผลลอยอยู่แผลหมก
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยยุงกัด
อ้าวปลาตัวบักไหน
เห็นบ่โอ้มีปูใหญ่พร้อมปะ
อืม
โอ้เหรอมันมาจ้ะ
แม่มันจะมากินปลามุกว่ะ
โอ้ยคือสิกินหยังแล้วเห็นไปกินดอก ไอ้ปูพร้อมพี่น้อง หอบเอาโลดว่าเดี๋ยวคือบอกว่าเอาขันมานำบ่ได้มาก
น่ะ
แต่ยังบอกว่าเอาขันมานำมาสั่น
บ่มีหน้าตักน้ำน่ะป้า
ยังบอกว่าเอาขันมาแล้วตักที่นี่เห็นบ่
แม่เนี่ย
ไม่หมกเพียเพียซ่อนเอาเพียมันออกมาเพีย
อืม
เพียเห็นบ่นี่พูดอ่ะ เออ พูดอ่ะตัวใหญ่ก็มีมันมีแต่ตัวน้อยดิ ปลาซิว
อ้าวมีหาปลาดุกหน่อย
ไหน
บ่ว่าแม่นปลาอีหยัง
ปลาอีด
อืม
เพิ่นปลาอีด
แม่เฮาสิเอาจั่งใด
อื้อเขาหูดัง
เอาป้าเก็บแม่
เออเพื่อได้แม่งสีเสียดเอาใส่หัวก่อน
แม่สิสอนให้
แม่งใหม่สั่งดิ
อ้อบ่ได้บอกอีอืดเอาอันนั้นมาเนาะ
กุ้งก็มีตัวบางใหญ่พุ่น
ว้ายกุ้งก็มี
กุ้งหลายอยู่ตอนมือซาวลงก็มีตัวใหญ่
เนี่ย
อืมแม่งใหม่เขาหูดัง
ป่ามันเต้นดับๆอยู่เด้อป่า
พุ่นละกุ้งก็หลายดิ มันคือจับยากใช่ล่ะ ใช่ละกุ้ง
ว้ายมันมีกุ้งน่ะ
นี่กุ้งนี่มามือลงไปมันปักมือตอนบางแรงเลย ชีวิตคนชนบทก็จังสิล่ะพี่น้องหาอยู่หากินน้ำทงน้ำหน้า
<laughs> ยามมื้อคืนก็มาปลาขอน
เอาตัวกลางคืนดีแหละกลางวันมันร้อนเนาะ แค่นี้ก็เคี้ยวเลย
มามาเอาแต่ยามมื้อเว้น
ก็ได้อยู่นี่นะ บ่ต้องใส่ขี้มุก ตักดีๆพุ่นน่ะตักเอาเทิงมันน่ะ
ตัวใหญ่มันเต้นออกไหมป่ะ
นั่นละ
โอ้ยอยากได้วิ่งย้ายมาเด้ วิ่งอยู่เทิง
กุ้งตัวบางเยอะป่ะ เอาเต้นลงไปแล้วกุ้ง ปลานกมันมากินเบิ่งดูตัวเทิงน่ะโอ้ยตัวใหญ่ก็มีอันนั้นก็มีมันเท่าต้องไปแย่งลงไหม อีกหน่อย
ผู้ใดสิได้มันหมดถ้าบ่ได้สาน้ำ
ก็ยังบอกว่าเอาขันไปนำก็นึกว่าเอาขันมาดิก็ยัง
น้องโม ไปเอาขันให้แน่ เอาขันหรือเอาอีหยังก็ได้เอาขันเอาอีหยังก็ได้
เอาขันไม่ป้าเนี่ย
เอาขันแล้วกะละมังน้อยๆก็ได้
เฮ้ย
เร็วๆเร็วๆ
เอาคู่ก็ได้เจ้ายังเก่ามาโลด เฮ้ยกุ้งก็ไหล เจอเพื่อนเพื่อนมาหาไก่โม่เพื่อนได้ตั้งหลาย
อืม
ป้าไปลงตอนนั้นน้ำน้ำไหลกว่านี้
ผู้ใดมาหา
สองพ่อลูกคนนี้แหละหน้าก็คิดกับอีโม่
อืม
คุณล่ะลองตักนี่ดูเอาตะลอยนี่เห็นบ่คุณ นก สร้างแม่งอันนี้มูลเขาหูแต่เขาตา
อืม
คุณอ่ะค่อยๆตักจวดขึ้นมาเลย
มันเต้นนะป่ามันบ่ได้ดิ
ขึ้นมา
แม่ง
เอ็มบ่บ่เปื่อน โอ้โหจางจังสันก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้แล้ว เพิ่นย่านงูพี่น้องงูติดเปียดอยู่พี่
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเป็นอิน
อีกระปูออกนาฬิกากลางคืนนี่ยังมีตรงองตัวไหนนี่ ย่างจับกระปูอะไรนี่นี่ งุ่มตัวนี้อีกด้วยนี่ตรงแถวนี่
อืม
เอา
บ่งุ่ม
นี่ก็เคลียร์มันหนีเห็นไหม มันยุ่งเทิงน่ะตัวนั่นคนปลาซิว
นั่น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 
ปลาซิวก็บอกแล้ว
อ้ามันก็ไปพุ่น
ก็บอกแล้วเอารถไม่ต้องย่าน
มันอยู่ไสมันเนี่ย
ฝุ่นยังสิบ่ย่านแล้ววะ <laughs> นั่งย่านว่าสันเห็นอีปูนั่งบ่ย่านบอกบ่เสือ มันอยู่ทั้งๆในงูน่ะ
<laughs> อยู่ไสล่ะ
นั่งบ่ย่านผลอีหอยตัวหนึ่งร้อยตัวปองพุ่นพุ่นพุ่น
ใช่
พุ่นเห็นบ่คมคมไฟอ่ะ
บ่แม่น
แม่นบ่
เออ
จากเราเด้อ
ไป
ขี้ควาย
ปลาซิวได้หลายพุ่นน่ะ ที่มันปูหลายที่ให้เคลียร์ดีๆเบิ่งดูมันออก
เม็ดคันคน
นี่เด้หอยในเมืองบ่นี่หยังนี่ หยังนี่
ขีดดิน
บ่แม่นว่ะ เบิ่งในแอบที่ยิงนุ่งเข้าไปกินข้างในมันตั้งหลาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิได้แต่ละตูดู ลูก
โอ้มันมีน้ำขังตอนนั้น
เออลูกชาวบ้านโอ้มีป่างในพุ่นล่ะซองรู้มีกุ้งบ่โอ้มีปูบ่
มี
ลูกชาวบ้านเศร้าไห้เศร้าหน้าใส่บ้างดูลูกใส่บ้างดู
มั้ง มั้งนะ
ได้อยู่พี่น้อง ปลาขอนปลาซิ่วปลาคอปลาเข็งปลาดุกอีกระปูไปตำปลาตองมื้ออื่นมาสั่นเอาหน้ามันขอนข้างในว่ะ
เอาห้ามกูตกใจมาเต้นดัดๆอยู่นี่
โอ้ยเขียดแต่ง่าเอ้ยเขียดแต่หน้า
เขียดได้หลาย น่าจะไปปิ้งคือสิได้เนาะ หน้าคอนดามาชกดักเห็นไหมนี่
เนื้อ
ไปเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ก็ได้สำนีได้มกหนึ่งค่ะล่ะปลาคอ
มาเดี๋ยวโมปิดคลิปเอง
อ่ะไปคลิปมา ไปเด้อ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าคุณค่ะวาลานสาวขอบคุณค่ะส่วนพี่น้อง ล้างขากัน มันมีทาเพราะว่าตีมันสูงกว่านี่เอาขั้วลงมานอนน้ำกับมันเลยมันเลยสั่นลง
น้ำเลิกบ่บัดนี้
จะเหลือเหรอโอ้ยปวดงูตัวนึงแม่มึง
ว้ายอยู่ใส่ล่ะ
ใส่อะ
ลงไปแล้วงูป่า ลงไปนี่ละ
เดี๋ยวโมตักขึ้นให้ไหม ตักแล้วก็เอามาลาดตี
มันไปแล้วมันก็ย่านเฮาเฮาก็ย่านมันย่างมาอยู่แล้วมันเห็นแต่สันดูมันมาหากินป่า
ต้อง
เฮาเฮาไปหามั้ง
ไม่โมข้างยานอยู่งูตายไม่โมยังยานโมกับยาน
อ๋อย่านบ่ย่านแล้ว
ย่านเด้อมันตายก็ย่านแต่ละขาบยังย่าน
อันนั้นคนด่าย่านอยู่ งูตัวนี้หน่อยบ่ย่าน
งูดินบ่ยาน
แต่ละขาบยังย่านน่ะนะ
โมนะ งู